สวัสดีครับผมบ่าวนิพนธ์คำตกาครับ เมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรครับ พาพี่น้องมา ชมบรรยากาศม่วนซื่นแบบ วิถีอีสานแบบอีสานบ้านเฮา ซุ่มแซวกัน อยู่ที่ รีสอร์ทหน่อย อาจารย์ศรีคันโซครับ เป็นสวนอาจารย์ศรีคันโซเมื่อนี้ก็ มีดารา นักแสดงนิทานก้อมหลายท่านครับบ่ว่าสิเป็นพ่อใหญ่หาบ พ่อใหญ่เสี่ยงพ่อใหญ่นั่น ที่พี่น้องได้รับชมนิทานก้อมก็สิเห็น หลวงพ่อเน้นหน่อยเมื่อนี้ทิดทิวเน้นหน่อยบ่ว่างติดภารกิจก็เลยบ่ได้มานำครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ ม่วนซื่นแบบสไตล์อีสานบ้านเฮาครับไปครับ นี่ครับนี่เป็น รีสอร์ทหน่อยของอาจารย์ศรีคันโซครับ เป็นสวนเพิ่นเพิ่นก็ปลูก ต้นไม้ปลูกต้นยางเอาไว้กินเห็ดว่าซั่น ก็มีทีมงาน พากันมาซุ่มแซวกัน กินข้าวกินน้ำ ม่วนซื่นหัวแซว เราจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศด้านในครับ
อย่าว่า
โอ้บรรยากาศทีมงานนิทานก้อมครับมื้อนี้
ล่ำลาเด้อ
บรรยากาศทีมงานนิทานก้อมอาจารย์ศรีคันโซมื้อนี้
เอาดิ
ฮะ
ได้บ่เสียงนี่ได้บ่
ได้หมอแคนมาสิล่ำสู่พี่สู่น้องได้
จันสาธิตกินฮอดผู้สาว
เออนั่นละ
ฟังกันแล้วบาดนี้
เออได้
ลำลองลำลอง
ตอนนี้เขาอยู่ที่เถียงนา
ลำฟังเสียงว่าห้องฟัง
รีสอร์ทหน่อยของอาจารย์ศรีคันโซครับ
อ้าวมาดิพี่น้องครับพบกับหมอลำสาธิตนาโพ
เสียงฟ้าห้องป้าง
มันดาราธรรมดานี่ นักร้องเบิดนี่
พ่อใหญ่หาบครับนี่
ไอ้ว่ามีอีสานแรงอยากแขนเขามาเบิ่ง
แต่ข่อยเราว่าเป็นนักร้องข่อยร้องว่าเป็น
พ่อใหญ่หาบนี่ท่านก้อม
ข่อยร้องว่าเป็น
เพิ่น
เทิมสิไปแรง
บ่
หลวงพ่อ
ละฟังเสียงฟ้าห้องฟัง
กับเนี่ยหน่อย
ละกำไฟผ้ายับละเมฆกระดาย้อนยาง แจงแหวนอยู่ทั้งบน ล่ามมาสูนบานควรควงเป็นทางเอ้ยแกงจังปัง
ป้าก็มวนเนี่ย
ละเมฆกันบางทางไฟไต่
เอา เอาเพิ่นได้เบิดดิ
กำไฟอุดร
เนาะ
ทั้งอันนอนจับเพื่อนจ้อแถวอารันด้านทั้งตำข้าเมียนดำมา เปียกมั่ง คนไงเขาเพิ่งไทย ลาเวียดน้ำไหลเข้ามาวนอยู่ตามศูนย์นับบอกไว้ลาฝนบางห้วยหยาดจากฟ้า ดินแห้งเป้าละหยัง ลาเหมือนนักคนกันแกงแยกแบ่งเช้ามนุษย์ สุดอะไรอาวร อาวร ได้เข้ามาทุกแรงเศร้า ละมองทงหน้าเห็นเขาแตกครั้งอย่างแรงกิน โอ้ยหนอ ลาดินอีสานขาดน้ำเดือนหากะว่าปัน ลาพี่ไทยนอนอยู่บ้านใจยังห่วงไส้เหรียญ แสนขาหนึ่งนำแฟน นำแฟน ผู้แต่งงานน้อไปแล้ว ลาแผงหัวใจยังเป็นแป้วไหลซึมเอ้ยหอดกระดูกถูกเข้าช่วยเป็นผู้แพ้มวยทำทำใจมอม ได้ดวงใจแสนที่กุ้มบ่มีปวงทั้งระบาย บรรยายเป็นกอดล่ำฝากเสียงที่ล่ำลอง ลาขอฝากเสียงของอายจากหัวใจอันลึก โอ้ยหนอลาฝากไปถึงคนหนึ่งละผู้มีแฟนอยู่แล้วผู้อายบ่เอ่ยน้ำละอายบ่คิดล่วงขามขอบคายประเภทนี้ ละเดือนหกมาปีไก่มอมพนางได้ละอาย ละพ่อ ปันไตเสียถิ่มบ่อยกันหูจะข่าวโอ้ยหนอ ละเก็บนี่ท่วงปวดละเอาน้ำตาเปื่อนใส่หมอน ละเมื่อได้เมฆตั้งก้อนฟ้ามันลวงเสียงเหือดเหือด ละขึ้นไปถึงความหลังบอนเฮาสะบันไป ละไผตัวกันผีต่ำใส่ให้เปลี่ยนไปห้อยหาเนี่ยแม่ ว่าพาเจ้ารับได้ไฟไม่จะละเบา เราแม่นไปเล่าเราเว้าสร้างตัวง่ายใส่หวัง ตั้งสติเลื่อนล่างอ่อนไหวอยู่คือใบ ไล่ใจเขาตรงกันแล้วบ่มีแนวที่มาพาฟ้าบ่อาจกัน เขาคันส่วนที่ปีเลย ละคำนี่ยังบ่สิ้นยังกล้องอยู่ในหู ละหูว่ามีผัวสม ผัวสม อยากคมใจให้ลืมน้อง ละบัดไอ้มองดู ข้าง เตียงนอนบนอาย
ผมเอามาจากไก่อยู่
ละอายมองดูเป็นรูปเจ้า โอ้ยอาจว่าถึง
ได้แล้วได้แล้ว
พอแล้ว
โอ้
ขับรถ
ล่ำก็เป็นครับบ่แม่นแสดงแต่นิทานก้อมเป็นอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ล่ำก็เป็นพร้อมตอนนี้ ธรรมดาพญาหาบนิทานก้อมอาจารย์ศรีกันสัว
เอาลำลองมาเสียงบ่ป่ะเนี่ย
บูเฮียแท้
บรรยากาศ ทีมงานกองเชียร์ครับอาจารย์ศรีกันสัว
อ้าว
โอ้ก็ปีกล้วยใส่เมียงคา เงินบ่มาจ่าบ่แจ้ง มันเขินแบ่ง สิแต่ง นาง แล้วฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องปังเงินส่วนต่างบ่มีพอง เงินขาดองบ่มีหลายย่านแต่ตายอยากเคียงสู่
รับรองคนละเสียง
ละแม่นสีบูเด้อเทิงมุน เสตำโพนโพน้ำแทง เงินบ่เปียงเปิดปองอาล่อปีหน้าพอบ่เอาโอ้ โอ้ย และนางเอ๋ยนางให้ขอน้ำพอเจ้าอายืมก้อนจักสองแสน ที่สิแทนที่หลังให้นาง
โอ้
ว่าคนกลัวเจ้า
เคียงเจ้า
แต่สองร้อยเขาว่าจะไข่เด้อ
และเงินที่เอามาใดนั่นพอตาเอามาแต่ง นี่นอกระบบอ้ายนั้นเป็นผู้แจ้งบัญชีเขาที่ส่งคืน
แต่งเอาบ่แต่งเอาบ่
เอองานไม่เรียน
ย่านตาแตกเด้อวินวินซากะหุ่นว่าคือดีเงินบ่มีพ่องบยืมพ่อตาคือจ่าเรา
ลำเป็นกัน
ไว้
ขอเหตุหน้าเด้อขายเขา
มาของแท้เลย
เอาลูกสาวพอคือเก่า
มันแก่มาว่าอยู่
ขอผลิตลูกเต้าเอาแทนเบียร์พอ อีนาง
เมาแล้ว
ว่าเอกินเป็นอยู่บ่
ต้นทุน ที่ต่างเป็นลูกจ้างบอกไก่ห้างขันอาสา มันมีจัดวิวากันเสียทีจำมันดีคันคือเรา
ไม่ถามหาว่าเด้อ
อยู่ไปโดนลูกสาวพ่อกะสิเทา
ว่า
ไผสิเอาลูกสาวพ่อ แต่งงานกันสานอทำเวลาตั้งแต่ต้นที่รวยหล่นโอ้พอแต่งตามโอ้โอ้ย ละบ่เป็นเว่าลุ่มลามเพชรตามลัดจัดโครงการสร้างผลงานให้มันมีจังสิดีเพิ่นแทนใส่ และแนวกินยาบ่มีไข่ ขืนกินไปดูสิพ่ออย บ่เป็นเอาลอยลอย ขอยืมเงินน้ำพอเจ้า เอามาให้ อยู่ แต่งงาน วันเลิงเลิง
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
โอ้
กิน
ละนา
ต่อไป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 
ก่อนยืมเงินพ่อเฒ่า
ครับ บรรยากาศแบบ อีสานบ้านเฮาครับ บรรยากาศวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา
เอาลำลำ
กับรีสอร์ทหน่อยอาจารย์ซีกันโซครับ
เอาลำประมาณไหน
ลำก่อนลำก่อน
บรรยากาศอีสานบ้านเฮากับมีแค้นนั้นกับมวนซืนโฮเซลแล้ว
เขาเจ้าสิมา
เอาล่ะครับอ่ามื้อนี้เพิ่นว่าให้หมอน้ำอ่าอาน้ำน้อยนกเขาขัน เว้าเพื่อนขันนี่มันขันตลอด เออแต่ว่าบาดหาคนสิกอดก็บ่มีจักคนมันก็เลยขันตลอดสละพี่น้องเลย แม่นว่าเว้าเพื่อนหนีนี่จะแม่นมากคักไก่เว้ามันคักคักเสียเถาะนอเอา นี่หีสันหียาวหีหนูเหสวดกัดสิให้ผมบวชแล้วว่าได้พ่อปี
เอาบ้าไปไทยไปไป
ผมหลดว่ามันดีได้ยอกได้ทั้งเกิดมาได้ขอให้เกิดลำหีทุกชาติทุกชาติผมว่าได้ประมาทดูหมิ่นคนหีผมละว่ามันดีได้นอกได้ทั้งแดกเข้าไปคือจังได้ขึ้นสวรรค์ย้ำเฮาดันคือขั้นมีแห้งเอาโพดเพราะพระดาษตียกขาท่านเทียเทียคือว่าดีเอาเดียบัดย้ำคอยขึ้นไป
เต้นเล่นมา
แน่นแท้หีไงไงโน่นโน่นตูนตูนกลับมาซุนให้ขึ้นสันฟ้าเจ้ากะทิจันคอยกะทิจันแล้วดันทบทบคือมันกบซองก็พระทางที่บเดียรถ
โอ้แข็ง นี่คัดออกมาเนาะ
พ้นมาพ่อพ่อใจถูกบอดเป็นได้เขาอยู่ซ้อนบทท่อนขาวางขา เอเล่นเจลองนี่หีใหญ่เท่านั้นแหละ
อ้าโถ
เป็นยังไงเออเข้าไปแล้วมันบ่ได้เพชรเขาจังข้างโอเค
เอาอัน
บ่เฮ็ดถ้วยเนาะ
เออ
ไปไป
ว่ามันทำน้องไงมันทำน้องเขาจังข้าง
ลัดทงลัดทางเขาหัวไป
โอ้ยเออถ้วย
ไปเรื่อยไปเนี่ย นี่
มาที่ได้เจอคนสวยเอามามามาเจอคนสวยมานั่งเลี้ยงควายอยู่ตามทุ่งนามีแฟนหรือยังแก้วตาทำให้เปิดหนาอย่าทำหน้าเบ้งสวดตรง
ไปได้ได้หลัง
คนนี้เล่นเอาใจพี่นี้ตกตะลึง
เออ
ตาคนผมยาวเอคืนที่ตกตะลึงเมื่อมอง
เออ
ตามาเห็นสาวสาววันจันทร์ขอเลี้ยงคุยลง
โอ้ ย
คนดูสองโตแกงขอมันคุยแม่ลองน้อง
เขาบ่หัววันเนาะ
ลอง
ไทยถงนี่เป่า
ดูพี่มีควายตกตู้ทั้งดุทั้งดำต้นพ้นกะเก่งเว้าขึ้นนักเล่งอยู่ในผงเขตนี่ควาย
เขาบ่หัว
คนกันแน่เบิ่งมาทางนี้
ย่างไปซื่อนี่
มันสิแซวควายน้องก็แม่เขาก็มีหาง
เออ
หางแล้ว นั่นดู ควายตู้ลำพอง ควายน้องก็ยังเห็นถึงใจ แล้วเราจะว่ายังไงดูควายนั่นไงมันยังเข้าใจกันอดหันหน้าตากับด้วยความหวังดีฮักน้องวันใจเป็นแฟนนอผู้ทางน้อง ตาต้องตั้งแต่เพ่งเอาให้เก่งคักบันไดน้องลำสำน้องของไปกะง่ายเจยคนจักที่นี่กะได้ใจน้องพูด
เจ้าคือบ่ฟ้อน
ขอให้ดูแววสายตาของมันมาคงดีหมดใจแล้วที่เฮ็ดแนวไปยังน้องยังน้องเออ
อ่านี่ก็ทานได้คือเอา
โอ้ยเสียงบ่ดีเนาะเนาะ
ทานได้คือเอา
เฮ็ดจังไดก็เสียงบ่ดี เออเพลงไหนบาดเนี่ยเอาละ
ยังบ่ถึงเรียมันก็ดี
บรรยากาศม่วนซื่นหัวแซวครับ
ละ เฮ้ยให้เร็ว
เมล่าไปทุกคนเนาะเออเขา
ฮะ
ไม่รู้
ก็สิเอา
เอาสุดแท้แต่ว่าสนาเนี่ย
เอาเลยบาดกู
ไป
คือคือ
อีหยังครับอาจารย์
ออกจากเหล้าท้อง
ขุนแผน
โอ้แบบว่าทำ
สั่งเหล้า
เอาล่ำ
คุณแผนบ่
ท้องนะ
ขุนแผน
รับคุณแผนบ่
สไตล์เก่าโบราณ
โอ้
เพราะว่า
ดั้งเดิมตั้ง
ได้ดิ
ขุนแผนนี่
สมัยเล่นตุ้งตุ้ง
แขนโบราณ
ว่าเมีย
ตุ้ง
ฉายาหมอลำเพิ่นอีหยังล่ะ
ไปไปไปร่องศึกดิน้ำมันจะไข่ปานนี้
อันนั้นน้อยนกเขาขัน
อันนั้นหน่อยนกเขาขันครับพี่น้องครับกับลำขุนแผนบ่
เออ ขุนแผนขุนช้าง อดีตการตอนนั้นจะ
มาหา
อะ
คนไกลเนาะ
อาจารย์ศรียโสปานนี่วะ
เออ
เอาฟังลำ
ฟังลำตัวพี่น้องครับดารานิทานกล้อง
เออเออว่าเนี่ย มวน
พี่น้องว่านะ
ฟังลำต่อครับบัดนี้ฟังลำต่อ
นกเขาขันครับ
เออ
โอ้ยก็จังว่าเปิดพระกังเห็นลงทั้งน้าใบโย
เออเนี่ยเปิดฟัง เออ
ม
คนแผนนี่ บักคนจ้างบัน
โอ้ยสั่งผู้หญิงใจขมปล่อยแต่ดอมมาลวงหลอก
เออ เออ
โอ้ยคำนางจะฟังเนื้อน้องจะวันต้องแก้วแก้วขอลายได้นาจอง
เออ
คำมื่นกันผัดมาเต่าน้ำสนองพี่ศิลาวันทองก็อยู่ดีเอ้น้อง
โอ้ยเรื่องได้รีบเลยเนาะ
นอนในห้องคง
ก็บ่หนุ่มกว่านี้เนาะ
อุกอังกาตะพี่บอดน้องท้องขาบูเมีย
โอ้
ญาติเชื่อดำพี่นี้ไปที่หนีไม่ไหวพี่ยอมให้จับตัว
โอ้กวางแจ๊กเนี่ย
บัวลาน้องวันทอง
เออ
ก่อนจังมาก่อนสีแจ้งมาแล้วจังไรพี่
บรรยากาศดารานิทานก้อมนะครับรวมศิลปินดัง ในตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ
นี่ได้จากคนน้อยรักจากที่มองหาหลักด้วยแหง
เออ เออ
แหงให้กันนอนอ
เออ
เอาละนะเราทองนะมองเห็นปลากล้วยสรุปลาท่าสไลก็เป็นเมืองของพี่อย่างนั้นเราทอง ว่าแล้วห้องอยากเอิ้นเอิ้นใช่แม่สีประจัน
อ่าเนี่ยเออ
โอ้ยพ่อได้ยินว่าจ้าให้ด่วนมาอย่ารอซาให้ด่วนมา
จับภาพดีเด้อผู้ใดจับภาพนั่น
อย่ารอ
เออ
เออสวัสดีคุณแม่ คุณแผนขอว่าอย่างนั้นนะคุณแม่ เออนี่ล่ะคุณแผนในว่าไปนรกลงสงครามตายที่สนามรบแล้วอย่างนั้นนะคุณแผน
เออ เล่าฟังอยู่ไหนอ่ะ
เออก็ว่าเป็นความจริงอย่างนั้นนะคุณแม่
เล่าท่องล่ำจังไหนเดี๋ยวข่อยสิไปเล่า
เออ อย่าอย่าเล่าที่เก่า
เออใจว่านางมันทองเมียของผมไปใส่ตรงนี้คุณแม่ เออจังสี่ล่ะคุณแผนเอ้ยแม่ก็ให้แต่งงานไปกับคุณสร้างแล้วว่ามันขุนแผนตาย
มาท่านจำ
แม่ก็เลยให้แต่งงานกับคุณสร้างไป
อดีตการเท่านั้น
จังสั้นดอกขุนแผน พ่อได้ฟังคำเบ้ามันแน่นอ่างอยู่ในใจเอม
เออ เออ
โอ้ยพ่อปั่นไฟลามลุกก็อยู่ใน
มาห้องน้ำ ห้องน้ำไป
นอใจ ท่า ว่าแล้วห้องเฮือดเอิ้นเอิ้นสิแม่จะวันทอง พ่อได้ยินว่าจ้าให้ด่วนมาอย่ารอจ้าให้ด่วนมา อย่ารอจ้า ชนถวยชนถวยมาแล้วนะ
เออเอาไป
วันทองบาดเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยคำเนื้อบุญน้ำฟาดฟงน้ำฟาดฟง ตีฟังริมหนองอยู่ตามคลองมีผาต้องน้ำนาเรือแผนขามผู้ลำแนวกับเตาวังที่กับผู้ตายไปกัน ทางคำสู่บ้านคำเมืองกรุงศรีกันว่าบุญคุณกล่าวขึ้นเมื่อบ้านการต่อสู้ผู้สงครามญาติแย่งมันละมีทุกอย่างเป็นบัน มีทุกแรงแตกแรงกันไปที่มันย่องลายเจ็ดหักไป โอ้โอ้เราต้องจะโศกเศร้าใจที่จะพาน้องไปไปเร็วไว มามาน้องไม่เราท้องอย่าไปบนกันเป็นทางยังอีกบ่ไกลบ้านบ่ไกลจังแม่นแม่นไกลเสร็จอะไรทางคิดว่าละถึงน้องห่วงอันนี้ น้อง เอาละครับ
เอ้ย
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เอา
มันจะต่อไปเป็นเลี้ยงๆ
หมอลำไปก่อนเนาะ
อีสานบ้านเฮา
ไปมันจะเป็นฟันบักขุน
หมอ
มัน
สร้างแล้วก็
แค้นกับหมอ
มันนี่
ม่วน
กอง
อันนั้น
ซื่นโฮ
ก็ไป
ผู้นี้มัน
แซวกัน
ว่าได้
บ่แม่นธรรมดา
นะครับ
ยังนี่
มันนี่อินไปมันเข้าไปในเรียงให้เล่าเลย
วิถีอีสานครับ มีแค่นั้นหนึ่งหากระคุ
ที่ไปซื้อดาบซื้อมีดมานี่บัด
กระเพาะ นี่นะครับก็ม่วนซื่นเลย
โอ้ยสอย
ขากันนกบักขุนแผนขุนสร้าง
หมอแค้นเขาก็ไปว่า
เข้ากับเครียดดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่ครับหมอแคนเฮา
เนี่ย
โอ้มวนมวนมวน
สุดยอดเลย
โอ้ยล่ะนี่
หมอแคนมีภารกิจครับเวลามีน้อยมาต้องแยกย้าย
เออ
บรรยากาศมาซื่นเอาสอยไหมกันนะพี่ใหญ่
เก่งเก่งเราอยู่คนเนาะ
ซอยได้เลยก็
สอยสอย
เฮ้ยไปไงล่ะ
กกกระโดนโกนกกโกนหากโกนหูรากโกนได้โกนดีโกนหูเหี่ยวค่อยแดกบุ้ยนี่ก็ว่าสอย
<laughs> ผมสิบ่ติดเหลืองมาเนาะ <laughs> อ่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกล่าครับ
แล้วสิเป็น
เนี่ยกับทีมงาน
สิได้ไปเล่น
นิทานก้อมทีมงานพญาหาก็จะเดินเดินทางกลับครับประมาณสามสิบกิโล
เออไปเลยแต่ว่าเงี้ยเมาก็เลี้ยวเรียบร้อยไปนู่นนะมองนั่ง
เล่นแบบบ่ได้เฝ้านะพ่อเนาะแบบบ่มีงาน
เออ เอา
เส
มีหยัง
อย่างนี้เด้อ
รภูมิครับ
เขาเจ้าเนี่ยเขาหาแค่ไม่ยิ่ง
เขตเสรภูมิ
ไปนั่งหาโลกเบอร์
ไป
ร้อยเอ็ดครับ
ใส่กับไม่ยิ่งเจ้ามันเขาเอิ้นว่ากระตุกตาหนารถอย่างนี้ว่า อ่าตุ๊กตาหนารถ
รวมกันจนบัก
เออเออ
เด้อไปไปควันกับไปควันเด้อ
เออได้เอาได้เอา
ผมเศร้าไข่แล้วลุงที่มาบ้าน
อืม
ไปใส่ก็ได้เนาะ
เอาใช้กับสีก็ตัวก็ได้ได้เอาใช้กับสีก็ตัวก็ได้จะติดนั่นไร
สภาพหักแพง
น้องเอาไปจังที่มันก็ยังซื้อกันซ้ำหมักม้วนแค้นตายกับเขามานี่ตัวไปลือบอกมันมีดอกว่า
เว้ยลบหัวกันเนาะ
เป็นรั้วเป็นหลังเอามัน
ไปบ่ได้ทายคือเจ้าไหม
โอ้ยเอา
ไปพ่อ
กันไปจนเบิด
เฮ้ย
ลมหายใจคือแนวเด้อ
อยากอยู่ไสมาพ่อกันมาพ่อกันก็ได้ฮักนะ
เนี่ย
ไปนะเขามานี่
พ่อเนาะ
มิตรภาพหักแพงครับ
เคยไปใส่ชีวิตน้ำกัน
อ่า
นี่ละคนใหญ่เมียก็เด้อ
น้องนุ่ง อ่าพวกนี้ก็ถือเป็นได้ใช่ก็
อ่า ยินป่ะ
บ่
นายเอกคนใหญ่เมียก็เด้อ
โอ้สิได้มี
ย่ำมาติดต่อกันครับ
มันสิได้อยู่น้ำกันเรื่อยๆอยู่ดอกมีการมีงานต่อไป
เอ้าว่าขันม้วนสิให้แล้วเป็นดราม่าแล้วบัดนี้
ไอ้เลยขึ้นฮอดเด้
โอ้ย
เออ
ขึ้นฮอดไร
คุณว่าแล้วนั่นอยู่เมียจากกันเลย
เออ อ่าครับ
ได้ม้วนก็ละเอียดดอก
โอ้บ่ไกลดอกใช่ม้วนก็ร้อยเอ็ดกะสามสิบโลนึง
ใจ
วันพ้นจะเริ่มแว่นขับอยู่นะ
โอ้ย
ครับ
ยี่สิบกว่าโล
ยี่สิบกว่าโลนึงหันบ่ไกล ไกลครับบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล
ไปไปไป
อ่ะสิสิคำ
เจ้าไปนั่งกับเมียเจ้าคอยนั่งนั่งนะ
คำทางครับคำมืด
เออเจ้าไปนั่งกับเมีย
ดีนะ
นะ
ไปไหมไง
เดี๋ยว
ไอ้นั่นเจ้าขึ้นไหนขึ้นนาป่ะ
นี่ขึ้นนาขึ้นนาให้เป็นตุ๊กตาหนารถ
ว่าไปขึ้นนาขึ้นนาเบิ่งทางผู้หูจักทางอ่ะ
เฮ้ยหมูจักครับคนยังแล้วนะ
เออ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่แม่แม่ครับ
ครับ
ไปอย่างนั้น
เดี๋ยวจะไปหาบ้านเนี่ยโอ้สุนทรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย มีแห้งเด้อผู้ไปก็อยู่ดีมีแห้งคือกันเด้อ
ครับครับ
ครับครับครับเที่ยวเที่ยวออกมาลูก
ไปลูกพี่ บ๊ายบายยัง
กลับก่อนนะครับอาจารย์
นะครับสวัสดีครับ